การคบหาสมาคมเนี่ยมันเป็นเรื่องดี แต่ว่ามันจะต้องใช้ปัญญาช่วยหน่อยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของคุณปัญญาเนี่ย คุณปัญญาเล่าให้ฟังว่าเขาไม่ใช่คนกรุงเทพหรอก แต่ที่ต้องมาอยู่กรุงเทพก็ว่าเขาจะต้องทำงาน ปีนั้นเขาจบม.6 มาหมาดๆเสร็จแล้วก็ได้งานทำที่โรงงานทอผ้าย่านดอนเมือง เข้ามายากอะสมัยนั้นจบม.6 ก็ถือว่าใช้ได้แล้ว เป็นพวกช่าง หน้าที่ดีซะด้วย ไม่เหนื่อยไม่ยากทำงานเฉพาะกลางวันไม่ต้องเข้ากะอย่างคนอื่นเขา ในปัญญานี่ตัวเล็กหน้าตาก็ไม่หล่อเหลาแต่อย่างใดแต่ว่าอาศัยว่าพูดเก่ง ก็เลยทำให้มีแฟนหลายคนผู้หญิงมาชอบเขาเยอะ เขาเองก็ชอบผู้หญิงเหล่านั้นซะด้วย มีแฟนทีเดียว 3-4 คนเลยเชียว ทีนี้ก็เอาสิกินเหล้าเที่ยวดูหนังสนุกมากในช่วงนั้น ไม่ได้คิดอะไรมันเป็นช่วงวัยรุ่นที่จะก้าวเข้าสู่วัยหนุ่ม ทำงานที่โรงงานได้ 2-3 ปีก็ต้องเปลี่ยนงานเพราะงานใหม่มันดีกว่าเงินเดือนก็มากกว่าด้วยนะแล้วต่อมาเขาก็มีเมีย เป็นสาวที่ทำงานเกี่ยวข้องกันในบริษัทใหม่นี่แหละ ก็อยู่กินกันอย่างมีความสุขจนมีลูกสาว2 คนลูกชายคนเล็กอีกคนหนึ่ง ครอบครัวก็อบอุ่นมากเงินทองมีกินมีใช้ไม่ฝืดเคือง แต่เรื่องกินเหล้าก็ยังกินเรื่องผู้หญิงก็พอมีมั่ง แต่ว่าเรื่องงานเนี่ยเขาไม่ยอมให้บกพร่องเพราะถือว่านี่เป็นความรับผิดชอบที่มีต่อครอบครัว พอมีเงินมีทองมีบ้านช่องเป็นของตัวเองแล้วก็เลยทำกิจการเกี่ยวกับห้องเช่า ซึ่งมันก็ไปได้สวย โดยเมียลาออกจากงานมาดูแล ห้องเช่าเขาก็สร้างเป็นแบบเรือนแถวยาวๆ2 ชั้น เมียก็ขายของแล้วก็ดูแลห้องเช่าไปพร้อมๆกัน ลูกๆเลิกเรียนแล้วก็มาช่วยแม่ขายของ ลูกก็เรียนสูงกันทั้งนั้น ของที่ขายก็เป็นจำพวกของชำของกินของใช้สารพัดอย่างเช่นน้ำขวดน้ำแข็งเหล้าเบียร์บุหรี่ขนมเด็กๆกะปิน้ำปลา ที่นี้อยู่กับเมียเนี่ยมันก็ธรรมดาแหละครับมันก็เหมือนลิ้นกับฟันก็ต้องมีกระทบกระทั่งกันบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าก็ไม่ถึงกับมากมายใหญ่โตแต่อย่างใด อยู่กันมาจนลูกสาวคนโตเป็นสาวเรียนจบปริญญาตรีแล้ว น้องๆก็เรียนไล่ไล่กันมาอีกไม่ช้าไม่นานก็จะจบไปตามๆกัน เสร็จแล้วมีอยู่วันหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นญาติห่างๆของเมียเนี่ย มาที่บ้าน มีปัญหาเดือดร้อนมาด้วยไม่ใช่มาเยี่ยมเยียนกันธรรมดานะ จะมาขออาศัยอยู่ด้วย สักพักหนึ่งว่างั้นบอก ทางบ้านมีเรื่องยายคนที่ว่าเนี่ยชื่อยายแก้วมาบอกเมียเขาอย่างนั้น ว่าอยู่บ้านไม่ได้ เมียก็มาเล่าให้เขาฟังว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับเงินเงินทองทองที่กู้หนี้ยืมสินกันแล้วก็ไม่ใช้ ก็ตามทวงตามด่ากันจะฆ่าจะแกงก็ได้หลบมาหาที่พักพิงว่าอย่างนั้น ลงเงินไม่ใช่น้อยๆนะต้อง 2-3 แสนบาท ทำไงได้มันจำเป็นเมียก็พูดไม่ออกเพราะว่าเป็นคนคุ้นเคยกันมาจากต่างจังหวัดซะด้วย ถ้าไม่ให้พักอยู่ด้วยแล้วจะไล่ไปไหนอะ ตกลงว่าให้อาศัยอยู่ ผู้หญิงคนที่ชื่อแก้วเนี่ยเป็นผู้หญิงหน้าตาดีแต่ปากมากไปหน่อย มักจะมีปัญหาจุกจิกพูดอะไรก็ไม่คิด ชื่อแก้วแต่ว่าไม่ได้ประเสริฐอย่างแก้วแต่อย่างใด วัยก็อยู่ในราวคราวเดียวกันกับเมียเขานะช่วงนั้นก็40กว่าๆเรียกได้ว่าเป็นสาวใหญ่ด้วยกันแล้ว ไอ้เรื่องครอบครัวนะไม่ต้องห่วงอะแม่แก้วนี่มีมาแล้วมีลูกกี่คนไม่แน่ชัดนะแต่ว่ามีหลานชายอยู่คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่มีหลานชายเข้ามาเกี่ยวข้องก็เพราะว่า ยายแก้วเนี่ยไปเอาหลานชายมาขอเช่าห้องอยู่ด้วย ก็ไม่มีใครขัดข้องเพราะว่าเขามีงานมีการทำแล้วมีเงินเดือนกินมีเงินจ่ายค่าเช่าห้องทุกเดือนก็แล้วกัน ไอ้เจ้าหลานชายนี่ชื่อนายสัน ชื่อเต็มๆในชื่อสันติ นายสันทำงานบริษัทเช้าไปเย็นกลับ ไม่หล่อหรอกแต่นิสัยพอใช้ได้ ทีนี้อยู่ต่อมาก็เกิดมารักใคร่ชอบพอกับลูกสาวคนโต ของคุณปัญญานี่แหละ คุณปัญญากับเมียก็พูดกับลูกให้ไตร่ตรองคิดดูให้ดีๆซะก่อนให้คบกันไปก่อนอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรลงไปมันจะแก้ไขอะไรไม่ได้ แต่เรื่องที่หวั่นใจก็เกิดขึ้นนั่นก็คือมีการชิงสุกก่อนห่ามซะแล้ว ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากนางแก้วนี่ อยากจะให้หลานชาย ได้กับลูกสาวคุณปัญญาเพราะถ้าได้กันแล้ว ตัวยายแก้วเองก็อยู่ที่บ้านได้อย่างสบาย มันมีความเกี่ยวพันกันขึ้นมาในทันทีแล้วนี่ ก็เกิดได้เสียกันขึ้น คุณปัญญาก็รู้เมียก็รู้แต่พูดไม่ออก ทางฝ่ายชายทีแรกก็ทำท่าว่าจะสู่ขอแต่งงานแต่งการแต่ก็ชะงักไป เนื่องจากเจ้าหมอนั่นก็ยังไม่มีเงินทองอะไรเลยเพิ่งจะมีงานทำได้ไม่นาน เขาเช่าห้องอยู่ก็จริงแต่พอมีเวลาว่างเขาต้องมาคลุกอยู่ที่ร้านค้าเนี่ย มาช่วยหยิบนั่นหยิบนี่ขายแล้วก็นัวเนียอยู่กับลูกสาว คุณปัญญา มาช่วยขายของอยู่ๆไปไปมาๆแล้วไงไม่รู้ คงจะใกล้ชิดกันนะ ทีนี้มีเรื่องมาเกี่ยวกับเมียของเขา ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ว่ากันว่าก็คือเป็นตำแหน่งว่าที่แม่ยายของเจ้าสันนี่แหละ ที่แรกนะคุณปัญญาไม่รู้อะไรเลยไม่ได้สังเกตด้วยว่าแม้แต่ลูกสาวคนโตก็ไม่ได้ฉุกใจแต่อย่างใดลูกค้ามาซื้อของบ่อยๆสนิทกับคุณปัญญาคุ้นเคยกันจนกล้าที่จะกระซิบบอกให้คุณปัญญาจับตาดูเมียตัวเอง อันนี้เองที่ทำให้เขาต้องสนใจขึ้นมาทันที แล้วเขาก็เริ่มสังเกตเห็นว่าเมียเขานั้นไม่เหมือนก่อน ก่อนนั้นไม่ค่อยจะแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วแต่งตัวสวยเช้งวับเลยผมเผ้าไปดัดไปซอย และดูเป็นสาวเปล่งปลั่งขึ้นมาอีกครั้งเอ๊ะนี่มันอะไรกันเขาไม่อยากเชื่อ แต่คุณปัญญาก็ยังไม่ได้กระโตกกระตากอะไรยังเฝ้าดูอยู่เงียบๆแล้วก็ค่อยๆมองเห็นความสนิทสนม ได้เห็นการชะไม้ชาตาของเมียที่มองเจ้าหนุ่มสันนะ การพูดที่อ่อนหวานมีทีเล่นทีจริงมั่ง ทีนี้ คนอย่าง คุณปัญญานี่ผ่านโลกมาไม่น้อยกว่า50 ปีทำไมจะมองไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไร เขาก็ตัดสินใจพูด กับเมียเขาในห้องนอน2 ต่อ 2ไม่ให้คนอื่นได้ยิน เมียไม่ยอมรับซ้ำหาว่าเขาคิดมากเป็นโรคประสาทหรือเปล่าใครจะทำอย่างนั้นมันแฟนลูกสาวนะว่าอย่างนั้น เขาขอให้เมียสาบานแต่เมียไม่ยอมอ้างว่าไม่ชอบการสาบานขอให้ไว้เนื้อเชื่อใจกันจะดีกว่าไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการสาบานหรอกว่าอย่างนั้น แต่จากจุดนี้แหละก็ทำให้เกิดการระหองระแหงกันเรื่อยมา เสร็จแล้วเขาสังเกตดู ว่าไอ้เรื่องที่เขาพูดกับเมียเป็นความลับวันนั้นน่ะนางแก้วก็รู้เจ้าสันก็รู้ลูกสาวคนโตก็รู้ รู้ว่าเขาจับตามองอยู่ ทีนี้ตัวคุณปัญญาเองนะมีปัญหาอยู่ในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเพราะว่าเขากินเหล้ามากสูบบุหรี่จัดแล้วก็เครียดอีกต่างหาก มีปากเสียงทะเลาะกับเมียบ่อย แต่ว่าไม่ทะเลาะกันให้คนอื่นเห็นนะไปพูดกันในห้อง ช่วงนั้นนายสันก็ย้ายออกไปหาเช่าห้องอยู่ที่อื่น แต่เขาก็ยังไปมาหาสู่อยู่บ้างเป็นบางครั้งบางคราว มาทีไรก็อยู่ที่ร้านพักใหญ่ก่อนจะกลับไป แต่เขาก็นัดเจอกับลูกสาวคุณปัญญาอยู่ไม่ได้ขาด เสร็จแล้วมันมีอยู่วันหนึ่งที่เขาไม่อยู่บ้านแต่กลับมาก็เจอเมียอยู่กับนายสันนี่ตามลำพัง ร้านค้าก็ปิดแล้วนายสันก็กินเบียร์เมียเขาก็กินด้วย กำลังหน้าแดงก่ำกันทั้งคู่ทีนี้ก็เกิดมีปากมีเสียงกันเอตโร เพราะว่าตัวนายปัญญาเองก็เมามาจากข้างนอกแล้วด้วย นายสันก็รีบกลับไปทันที คุณปัญญาก็ถามหาลูกสาวคนโตก็ปรากฏว่าไม่อยู่ลูกชายคนเล็กก็ไม่อยู่ เขาโกรธจนแทบทนไม่ไหวด่าเมียเสียเสียหายหายเมียก็ไม่ยอมท้าเลิกเขาก็บอกได้เลยพรุ่งนี้เลิกกัน แต่เมียของเขาไม่ได้รอถึงเช้าแล้วเปิดแนบไปแล้วพร้อมกับบัญชีเงินฝากที่มีชื่อของเมียเพียงคนเดียว พร้อมทั้งโฉนดที่ดินก็เอาไปหมดชื่อในโฉนดก็เป็นของเมียอีกด้วยเพราะเขาไว้วางใจเมียมากทุกอย่างยกให้เมียมีอำนาจครอบครอง เขาเสียใจจนไม่รู้จะเสียใจยังไง ที่สำคัญเหนืออื่นใดเนี่ยลูกสาวคนโตก็มาบอกเขาบอกว่าพ่อพี่สันเขาก็หายไปด้วยนะพ่อ ในสันหายไปมันหมายความว่ายังไง เมียหนีไปไอ้หนุ่มที่เป็นแฟนของลูกสาวก็หายหน้าไปด้วยอย่างนี้มันหมายความว่ายังไง เห็นทีจะไม่ต้องคิดและไม่ต้องหาหมอดูให้ช่วยหรอกต้องไปด้วยกันแน่ๆเนี่ยเขาเชื่ออย่างนั้น แม้จะเชื่อยังไงแต่ในความเป็นผัวก็ต้องตามหาเมีย ก็เพราะเขารักเมียคนนี้มากอีกทั้งข้าวของเงินทองก็อยู่ที่เจ้าหล่อน มันก็ต้องตามหากันต้องเอามาแบ่งให้เขาบ้างไม่มากก็น้อย ตามหาเรียกว่าแทบจะพลิกแผ่นดินก็ไม่เจอ นางแก้วเนี่ยน่าจะรู้ แต่ว่านางแก้วไม่ยอมพูดอะไร นอกจากอาศัยกินข้าวที่บ้านไปมืองานการก็ช่วยขายข้าวขายของอะไรก็ไม่ได้หนักหนาอะไร เงินทอง ทั้งลูกทั้งเมียก็ให้เมียไม่อยู่ลูกสาวคนโตที่ดูแลร้านแทนแม่ก็ให้ให้ใช้ไม่ขาดมือ เขาตามหาเมียซะอ่อนอกอ่อนใจแต่ก็ไม่เจอ ก็มันถามนางแก้วว่ารู้ไหมว่าเขาไปอยู่ที่ไหน ฉันจะไปรู้ได้ยังไงอะเขาไม่ได้บอกฉันนี่ แล้วมันไปด้วยกันหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกแหละเขาไม่ได้บอกนี่ สาบานได้หรือเปล่าสาบานทำไมก็ฉันไม่รู้ นางแก้วก็ยืนยันอย่างนั้นโดยเสียงหนักแน่นแต่ไม่กล้าสบตา เขาก็รู้สึกว่านางแก้วนี่แหละจะต้องรู้แหล่งกบดานของคนทั้งคู่ ตัวนายปัญญาเองในช่วงที่เป็นพ่อม่ายเมียหนีปรากฏว่ามีผู้หญิงอีกคนเข้ามาเกี่ยวพัน ไม่ใช่ใครที่ไหนอ่ะก็เป็นคนที่เตือนให้เขาสังเกตเมียกับเจ้าหนุ่มสันนั่นแหละ เกิดความเห็นอกเห็นใจสงสารเขา แล้วตัวเจ้าหล่อนเองก็เป็นม่ายมาหลายปีเนื่องจากเลิกร้างกับสามีเก่าแยกทางกันมีลูกสองคนแต่ก็เติบโตช่วยตัวเองได้หมดแล้ว ผู้หญิงคนนี้ชื่อนิดรูปร่างหน้าตาก็นับว่าดีขาวท้วมอายุก็ไล่เลี่ยกับเมียที่หนีไปละ อีกทั้งน้ำใสใจคอก็จัดว่าดี ก็สอบถามเขาอยู่เสมอว่าเป็นยังไงบ้างเจอหรือยังได้ข่าวบ้างไหม พอความเห็นอกเห็นใจมันมีมากขึ้น มันก็เข้าสู่ช่วงที่เกิดเป็นความรักใคร่ผูกพันกัน มีการ เกี่ยวข้องกันไปตามครรลองของมัน ร้านขายของตอนนั้นก็ประสบปัญหาทุนหายกำไรหดไม่รู้เงินมันหายไปไหนไม่มีเงินซื้อของเข้าร้านเลยเอาแล้วจะทำยังไงดี ถามลูกสาวคนโตก็บอกไม่รู้ท่าเดียวเงินหายไปไหนไม่รู้ จะทำยังไงถามนางแก้วนางแก้วก็ไม่รู้ตกลงไม่มีใครยอมรับ เขามารู้ตอนหลังว่าเมียของเขานั่นแหละดอดมาเอาไปเสียตอนที่เขาไม่อยู่บ้านมัวไปทำงานตายแล้ว เสร็จทีแบบนี้ ดูเหมือนว่าทุกคนจะรวมหัวกันเข้าข้างเมียเขาหมดเลย เขาก็เหมือนกับหัวเดียวกระเทียมลีบถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็คงต้องปล่อยร้านให้มันเจ๊งไปเลยดีไหม แต่ว่าลูกสาวขอร้องให้พ่อหาเงินมาซื้อของเข้าร้าน นายปัญญาก็ใจอ่อนก็ไปได้เงินจาก แม่นิดนี่แหละมาช่วยเหลือเอาไว้ซื้อของเข้าร้านจนมีของขาย เสร็จแล้วก็สั่งบอกว่า แล้วไม่ต้องเอาไปให้แม่มึงอีกนะลูกสาวเงียบ เขาก็พยายามถามลูกสาวแล้วก็นางแก้วว่าเมียเขาน่ะอยู่ที่ไหน แต่ว่าทั้งสองคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเมียเขาไม่ยอมบอกว่าอย่างนั้น คนที่ชื่อนิดเนี่ยดีกับเขาทุกอย่างเลยเขาไปนอนบ้านนิดบ้างนอนบ้านตัวเองบ้างสลับกันไป ลูกสาวของเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่นางแก้วที่มักจะพูดเหน็บแนมกระแนะกระแหนเรื่องที่เขาไม่ไปมีเมียใหม่เนี่ยจนกระทั่งเขาโมโหบางทีก็บอกมันเรื่องของกูพูดหยาบๆเพราะเบื่อนางแก้วเต็มแก่แล้ว เขาเคยออกปากบอกให้มันไปหาที่อยู่ใหม่แต่นางแก้วก็ร้องไห้บอกไม่รู้จะไปพึ่งใคร ถ้ากลับบ้านนอกก็จะต้องโดนฆ่าตายก็เลยทำให้เขาใจอ่อนขึ้นมาอีก เขามารู้ในตอนหลังว่าที่เมียเขาหนีไปก็เพราะนางแก้วนี่แหละยุยงให้เจ้าสันพาหนีไป เพราะเห็นแก่ทรัพย์สินเงินทองที่เมียเขาครอบครอง โดยบอกว่าเลือกแม่น่ะดีกว่าเลือกลูกสาวเพราะลูกสาวไม่มีอะไรจะได้อะไรบ้างก็ยังไม่รู้ แต่ที่แน่ๆเนี่ยแม่นี่แหละมีอยู่พร้อมแล้ว มันแก่แล้วเดี๋ยวมันก็ตาย ตายแล้วค่อยหาเมียใหม่เอาเงินทองไว้ก่อนรวยแล้วจะไปหาอีหนูเมื่อไหร่ก็ได้ ว่าอย่างนั้น ไอ้ที่เขารู้เรื่องนี้ก็เพราะลูกสาวคนโตบอกว่าแม่เนี่ยเป็นคนเล่าให้ฟังเรื่องนี้ เจ้าสันมันเมาแล้วก็เปิดปากคายความลับออกมาหมดว่าอย่างนั้น ทีนี้ผู้หญิงคนที่ชื่อว่านิดที่เป็นแม่ไม้ที่ว่าเห็นอกเห็นใจเขา ตอนหลัง แอบไปยุ่งกับสามีเก่าที่บังเอิญหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เขาก็สงสัยสอบถามนิดก็ไม่ยอมบอกจนเขาไปที่บ้านในกลางดึกถึงได้พบความเป็นจริง เขาก็ตัดใจไม่ต่อว่านิดแม้แต่คำเดียว เขายอมรับในสภาพของตัวเองว่ามันไม่เต็มร้อย เขาก็เริ่มปลงเริ่มหันหน้าเข้าหาความสงบทางธรรม เอาพระเข้าช่วยกล่อมเกลาอารมณ์อะไรตัดได้ก็ตัดอะไรละวางได้ก็ทำ ขออยู่ให้ใจสงบไปวันๆก็พอแล้ว ก็ดีเหลือเกินในที่เขาปลงได้ เขาบอกอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เคยนึกมาก่อนว่าเขาจะทำใจได้ถึงขนาดนี้ครับนั่นก็เป็นเรื่องจริงอีกเรื่องหนึ่งซึ่งสามารถจะเกิดขึ้นในชีวิตของคนได้ แล้วก็ทางออกของมัน ก็ ไม่ยากหรอกครับท่านนึกถึงวัดไว้บ้าง เดี๋ยวพักสักครู่ครับ ตาน้อยตาน้อย ไอ้โนดผูกคอตาย ทิดมีตะโกนขณะวิ่งกระหืดกระหอบไปหาทิดน้อย พ่อเจ้าทิดโนด ซึ่งผูกคอตาย เพื่อจะแจ้งข่าว ตอนนั้นทิดน้อยกำลังถากคันนาอยู่ปลายนา ทิดน้อยร้องเฮ้ยได้คำเดียวก็ทิ้งจอบไว้ตรงนั้นน่ะมึงพูดจริงเหรอแกถามตื่นตระหนกหรือว่าอาจจะเพราะว่ายังไม่เชื่อ รีบกลับบ้านเถอะยายสมเป็นลมพับอยู่แล้วทิดมีสรุปอย่างนั้นยืนยันว่าไม่ได้ล้อเล่นจะล้อได้ยังไงในเมื่อทิดน้อยเป็นพ่อของเพื่อน เขาให้ฉันมาตามเดี๋ยวหมอกับตำรวจก็มาผู้ใหญ่เขาไปแจ้งแล้ว ความโกลาหลวุ่นวายนี้เกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนเป็นความทรงจำอันขมขื่นของคนหลายคน ที่ต้องเห็นสภาพศพ ของ เจ้าโนด ไอ้คนซื่อที่ต้องมาตายเหมือนขาดสติ ตายเพราะ เมียหนี ทิดโนดก็เหมือนกับหนุ่มกระตือรือร้นบ้านนอกทั่วไปความรู้ไม่มาก อาศัยความขยันอดทนทำมาหากินเท่าที่จะทำได้จนมีฐานะพอสมควร อาศัยว่าพ่อมีนาเยอะก็เหมือนกับมีทุนรองรับการสร้างเนื้อสร้างตัวก็ เร็ว เพราะฉะนั้นเมื่อทิดโนดไปขอคำใบมาเป็นเมียได้2 ปี ก็เกิดความคิดใหม่จะสร้างฐานะครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนากว่าที่เป็นอยู่ พอทิดมีชวนไปทำงานไต้หวันก็ตัดสินใจทันที ขออนุญาตพ่อแม่ ฝากเมียขี้ริ้วแต่ว่าอวบอัดขาวผ่องกับลูกสาววัยขวบครึ่งไว้กับปู่กับย่า เสร็จแล้วเจ้าโนดคนซื่อกับเพื่อนรักก็เดินทางไปทำงานปลอดโปร่งโล่งใจฝันเห็นเงินก้อนใหญ่ อยู่ไต้หวันทั้งสองเกลอได้รับข่าวสม่ำเสมอจากทางบ้านทุกคนสบายดี ขอให้ตั้งใจทำงานข่าวสบายใจอย่างนี้ก็มีต่อเนื่องในช่วง6 เดือน สองเกลอก็ส่งเงินให้เมียสม่ำเสมอ พอมาถึงเดือนที่8เมียทิดมีส่งข่าวว่าซื้อนาไว้2 แปลง บ้านใหม่มุงหลังคาแล้วแล้วก็บอกมาในจดหมาย มีข้อความใกล้เคียงกันกับของน้องสาวทิดโนดว่า คำใบ ขอกลับไปอยู่ดูแลยายสักพักหนึ่งลูกของทิดโนดก็คือน้องเจี๊ยบนั้นไม่ได้ไปด้วย ต่อมาก็คือข่าวไม่ดีไม่งามของคำใบ กระนั้นทิดโนดก็ยังส่งเงินให้เมีย เมียก็จะมาเยี่ยมลูกสักคืนแล้วก็กลับไปบ้านตัวอีก ลือกันไปทั่วเลยว่าเดี๋ยวนี้คำใบแต่งหน้าแต่งตา รวมทั้งเนื้อทั้งตัวนอกจากเสื้อผ้าทองหยองเนี่ยราศีสวยงามก็เกิดขึ้น ที่สะเทือนใจก็คือข่าวจากน้องสาวทิดโนดที่บอกให้เขากลับทันที ที่หมดสัญญา ทิดมีเล่าว่าไอ้โนดมันร้อนใจอยากจะแหกสัญญากลับบ้านทุกวัน เสร็จแล้วสองเกลอก็ได้กราบแม่พระธรณีไทยพร้อมกัน แต่ว่าได้รางวัลคนละแบบ ทิดมีมีความสุขล้นเหลือบ้านปลูกเสร็จมีที่นาเพิ่ม เมียก็น่ารักเหลือเกินคุยไป3 บ้าน 4 เรือนว่าทิดมีเป็นสุดยอดของผัว ขณะที่ทิดโนดเพื่อนรักแทบจะอักกระอักเลือดเสียงเล่าลือตรงกันหมดกลับเข้าบ้านเหยียบบ้านไม่น่าจะได้ยินคำนี้ คำใบไปกับคนอื่นแล้วปล่อยลูกไว้กับย่า ความเจ็บช้ำคับแค้นขมขื่นสะสมนานวันเข้าก็หันเข้าหาเหล้าแล้วก็เทน้ำตาลงผสม ใครปลอบใครเตือนก็ไม่มีความหมายมันหมายถึงการหักหานน้ำใจกันทั้งเรื่องเงินและเรื่องศักดิ์ศรี เงินนะเสียดายไม่นานแต่ศักดิ์ศรีผู้ชายเนี่ยมันเหมือนนั่งบนกองไฟ ถึงที่สุดก็ยึดเอาต้นมะม่วงหลังบ้านเป็นสุสานของเขา มันน่าประหลาดใจที่บ้านของคำใบถูกเผาแต่ดับทัน แต่ว่าข้าวในนาวอดหมดแล้วก็ยิ่งน่าประหลาด เหตุร้ายๆอย่างนั้นมักจะเกิดขึ้นเมื่อคำใบกลับมาเยี่ยมบ้าน จนแม่ยายของทิดโนดออกปากแบบเหลือกลั้น มึงมันทำร้ายไอ้ทิด มึงใจดำในอีดอกแก้วมึงอย่ามาเหยียบบ้านกูอีกนะมึงทิ้งผัวหลอกผัวไม่พอทิ้งลูกได้ลงคอ กระนั้นคำใบก็ยังเวียนมาหาแม่ในสภาพที่เปลี่ยนแปลงไปทุกครั้ง ไม่ว่าจะร่างกายที่ทรุดโทรมไปพร้อมกับสง่าราศี ที่หมดไปแล้วไอ้คนที่เชิดคำใบไปหรือว่าคำใบชวนให้เชิดเธอไปนั้นอย่าไปพูดถึงเลย นับตั้งแต่วันที่ไปด้วยกันมันก็ไม่เคยกลับมาเหยียบตำบล ไม่ว่าจะเป็นบ้านตัวเองหรือว่าบ้านคำใบแม่ยอดชู้ คำใบกลับมาบ้านครั้งหนึ่งเรื่องร้ายก็เกิดขึ้นครั้งหนึ่งเหมือนกับคำใบนำเสนียดติดฝุ่นรองเท้ามาด้วย ครั้งหนึ่งกิ่งมะม่วงข้างบันไดหน้าบ้านหักฟาดลงมาเฉียดหัวเธอไม่ถึงองคุลี คำใบร้องลั่นพร้อมกับเสียงแม่ตัวของตัวตะเพิดเปิดเปิงดังไปไกลหลายบ้านทีเดียวมาอีกแล้วเลยจังไรไปเลยมึงไปให้พ้นบ้านกู เสร็จแล้วเวลานั้นอะไรที่ใกล้ตัว แกก็กระหน่ำลงมาจนน่ากลัวแกจะโกรธตายซะเดี๋ยวนั้น คำใบมาอีกครั้งหนึ่งร้องไห้โหยหวนกระเซาะกระเซิงเข้าบ้านแม่เหมือนคนเสียสติร้องไห้ตีอกชกตัวเกลือกกลิ้งกับพื้น ในมือเธอมีเชือกเส้นหนึ่งปากสั่นเกือบจะไม่เป็นภาษา หนูมาแล้วหนูขอโทษพี่เธอพูดซ้ำซากละคนด้วยเสียงร้องไห้โหยหวน ยายพาแม่ของมันนั่งนิ่งไม่นึกอยากด่าหรือว่าหาคำด่าไม่ได้ ไม่อย่างนั้นก็คงนึกปลงสังเวช เสียงโหยหวนของคำใบค่อยๆจางไปทางทุ่งที่ไฟไหม้คราวก่อน หมูหมาเดินตามกล้าๆกลัวๆทั้งเห่ากันโชกทั้งหอนรับกันเหมือนแห่กันไปส่ง ไม่มีใครสนใจคำใบกระทั่งเช้าก็เห็นร่างโทรมเหมือนบ้าของคำใบโตงเตงอยู่กับกิ่งมะกอกน้ำเสื้อผ้าหลุดลุ่ยหน้าอุจาดขี้เยี่ยวทะลักเปรอะเช่นเดียวกับตาที่เหลือกโพลนเหมือนจะหลุดจากเบ้า ในมือกำเกร็งทั้งสองข้างมีคนกล้าง้างนิ้วเอาซองออกมาแกะดู มันเป็นสมุดฝากเงินที่มียอดเงินเพียง500 บาทและบัตรเครดิตอีกหลายยี่ห้อหลายใบ ล้วนมีร่องรอยเหมือนกับถูกกัดแทะไม่อยู่ในสภาพที่ใช้ได้ คนทางบ้านทิดโนดก็รู้ข่าวจากทิดมีไอ้โนดมันเอาคืนแล้ว มันเอาคืนจริงๆ